สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สวัสดีครับพบกับ FC Mobile อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวฮีโร่คนสุดท้ายนะครับ ในภารกิจฮีโร่ครับที่เราจะรีวิวนะครับ จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับโดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับหรือว่า50 บาทต่อเดือนนะครับก็จะมีคลิปให้อยู่ที่1คลิปต่อสัปดาห์ครับแล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ100 บาทต่อเดือนจะมีคลิปให้2คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับเนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับแต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 10 ถึง 20 10 ถึง 30% ต่อสัปดาห์นี่ครับแล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับสวัสดีครับ
ในส่วนของฮีโร่ที่พี่จับคนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือยาย่าตูเล่เลยครับ โดยแผนที่เราใช้นะครับเป็น 4-3-3 Defense นะครับ ซึ่งก็ปรับจาก CM 2 ตัวนะครับเป็น CDM 2 ตัวแทนนะครับ ก็ในแดนกลางเนี่ยมันจะ ขึ้นไม่สูงมากนะครับ CM 2 คนเนี่ยก็จะยืนกลางๆแหละ แต่ว่า CDM 2 คนเนี่ยก็จะอยู่ระหว่าง CB กับ CM นั่นเองครับเนาะก็จะเป็นยายาตูเล่แล้วก็โรดี้นั่นเองครับ ในส่วนของยายาตูเล่นะครับเดี๋ยวมาดู stat กันฮะ อันนี้คือเม็ดโซ่โทษทีครับเม็ดแดงครับเทนไป 20 ครับ speed ก็อยู่ที่ประมาณนี้คือด้วยความที่เรา up ไปทางกองกลางตัวรับเลย อันนั้นน่ะเกมรับก็จะแน่นๆหน่อยนะครับประมาณนี้ครับอันนี้คือยังเทนไม่ถึง 25 นะถ้าเทน 25 น่าจะดีกว่านี้ครับก็ประมาณนี้ในส่วนของคุณสมบัตินะครับก็มียิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู manager สักเกมก่อนนะครับเกมแรกว่าอย่างไรบ้างนะครับในส่วนของ 4-3 Defense ดีจริงหรือเปล่าโดยที่เราจะใช้แท็กติกเดิมนะครับแท็กติกเดิมเลยที่เราใช้นะครับ ให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับแท็กติกนี้ก็อยู่ที่อันดับที่146นะครับแท็กติกประมาณนี้ความเร็ว2ระยะการส่งบอล1การบุกอิสระนะครับเกมรุก2-1-2อิสระนะครับแล้วก็เกมรับก็จะเป็น3-1-2คุมพื้นที่นี่ครับนะว่าแล้วไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ อย่างโหด101โอ้มี 102ด้วย โอเคครับรู้สึกว่าจะไปเยือน เอสโคบราครับเอสโคบราโอ้โห30หมดเลยนะนี่ทีมโหดอยู่นะ มันจะไหวไหมล่ะนี่ทีมเราทีม3 defense นะครับอ่ะมาดูกัน มาดูยายาตูเล่ดิไหวเปล่า
Inside the stadium, we've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football.
ในส่วน ของ Open Head ครับมาด้วยเสื้อ สีฟ้า สีขาวฟ้านะครับ ของ Nottingham Forest ครับนั่นไงแล้วก็หลง
What more could you ask for?
แล้วก็หลง แล้วก็เรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยนะ 4-3 Defense นะลองดูซิการจ่ายบอลการออกบอลจะประมาณไหนนะฮะ ชิโนล่าให้ง่ายๆที่โรนัลโด
Ronaldo. This is looking threatening.
ได้ไหมโด เนี่ยจ่ายแปลกๆนะ ฮึบ
Bellingham.
มีไหมไม่มี คนเลย
Not too fussy in clearing his lines.
อ้าวได้อยู่ครับ กุลิตมาที่
Salah.
ซาร่าเฮ้ยได้ป่ะตูเล่โอ้ ยิงติดนิดนึงฮะเมื่อกี้ตู เล่
And that came off the defender, so it'll be a corner.
มีโอกาสได้ ยิงครั้งแรกครับ เนี่ยยิงติดไปก่อน นะครับ ลูกนี้ ได้บ่ได้
Ronaldo.
ไปครับโรนัลโด ออกบอลมาไม่ดีครับ
And unable to pick out a teammate.
ไม่รู้เป็น เป็น ของ
And that'll be a throw.
โอเพนเฮดครับ ยังได้ทุ่มอยู่
Ginola.
ชิโนล่าครับ
Ronaldo on the ball.
ไปฮะ
Ball with Rodri.
โรดี้ บุลิตเฮ้ยจังหวะนี้เธอเอาเถอะเอาเถอะชิโนล่าโอ้โหติดบล็อกนิดนึง
Ginola.
ได้ไหมได้ อยู่
On to Ginola. Not getting anxious when they have the ball.
ฮึบ ฮึบ
And a good take under duress there.
ยังไม่ได้ฮะ ฟาริซาออกบอลมาแน่ตัดบอลได้ครับเทโอ ไหลมาอย่างนี้ให้ที่ชิโนล่า
Ginola. Well, no stopping him.
เวลาเปิดดีไหมเปิดดีอยู่นะแต่มันไม่ถึง แต่กุลิตลูกนี้
A word with the friend.
โอ้โหดี
Oh, and he didn't miss by very much.
Yeah, he adjusted his body so well there.
ลูกนี้ได้สองนึกว่าเข้าประตู ไปแล้วนะครับ
It's a great piece of skill, and he probably deserved a goal.
ไม่ตรงกรอบเฉยๆ นะ ครับ แม่ลูกนี้
And there it is, the half-time whistle.
ระฆังช่วยไว้ได้ก่อนนะครับ ยังเสมอกัน 0-0 อยู่นะฮะ ในส่วนของตูเล่นะครับก็มีโอกาสที่จะยิงอยู่นะแต่ว่ามันติดบล็อกนะ
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in the second half.
ครับ เดี๋ยวเรา ดูขึ้นหลังอีกทีหนึ่ง ดิ
Yaya Toure.
ยายาตูเร่ เฮ้ยเหมือนจะได้อยู่นะโอ้
Rodri. Theo Hernandez now.
ทีโอ
Plenty of support here.
เปิดตีอีกแล้ว ได้ไหมยังได้อยู่กุลิตลูกนี้เถอะเอาเถอะนั่นแหละโอ้โหสำลิดผลแล้วผม
Gullit. It is, and it doesn't come as a huge surprise.
แจมแมวส์ เรียบร้อยแล้ว ขึ้นนำไปที่1-0ครับด้วยแผน 4-3 Defense ครับ
Well, here you can see what a good goal this is.
ลองดูซิ CDM 2 คนจะไหวไหมใน
He hits it so cleanly and the keeper has no chance.
Manager นะครับ
That's a great strike.
เหมือนอีกฝั่งนึงเขาแพ้ทางแผนเราหรือเปล่า ของเราใช้ 4-3-3 Defense นะ ของเขาน่าจะใช้
Back underway here.
4-3 Holding หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
What sort of response will that goal elicit from Barca?
แต่ดูมันแบบ การต่อบอลของอีกฝั่งนึงมันดูแปลกๆนะ
Ronaldo.
แต่ก็ไม่แน่หรอกอาจจะเป็นจังหวะนี้ก็ได้
Composed and patient passing. And Messi carries it forward.
เฮ้ย เกือบโดนเหมือนกันนะ เนี่ย
What's he going to do from this position?
ไปฮะได้เฉยเลย อ้าวยิงเองไหม ยิงเองเถอะ
Ginola.
มาอย่างขนาดนี้ ขนาดนี้แล้ว
Is it going to be?
โอ้โห โอ้ เมื่อกี้ควรจะ 2-0 ได้นะยังได้ อยู่ครับ
And out of play for a Forest throw.
ยังได้อยู่ มีทุ่มมา
David Ginola.
แล้ว ยังไง
Edwin van der Sar.
ถึงฟานเดอร์ซาจนได้ฮะ
Gullit.
ทูลิตครับ
Lionel Messi.
เมสซี่นี่ต้องระมัดระวังเมสซี่ดีๆนั่นไงจ่ายมา
Now we're inside the final 15 minutes.
แล้ว จ่ายมาไม่ผ่านลูซิโอครับ
And back to Van der Sar.
ฟานเดอร์ซาบอลมาที่โรนัลโด
Yaya Toure.
ชูเร
Theo Hernandez.
ไปฮะ
And on to Toure.
มาแล้วครับ โรนัลโดโรนัลโดเอาบอลมาทางซ้ายให้ที่ ชิโนล่า
Patient enough build-up. Can they carve out a chance?
ชิโนล่า ล็อกมาแล้วเปิดมาโอ้โหถึงโมซาร่าแต่นี่คือการยิงหรือว่าการจ่าย
Magnificent defending.
บอกไม่ถูกเหมือนกัน
Well, I'm not sure they deserve anything from this game, but there's still time to find that equaliser.
87 87 ไปดีๆ ไปดีๆ
And you have to say the crowd have been brilliant. They're still driving the team on.
อ้าวโอเค
And so the final whistle here.
อ่ะ คือจะบอกว่าเกม
The visitors come out on top, Stuart.
นี้ แทบจะไม่เห็นตัว เลขเลย
Yes, there wasn't much in it, to be honest.
<laughs> แต่ชนะครับแต่ชนะครับ
Really competitive game with chances aplenty.
ทีมเขาโหดกว่าเราเยอะนะ แต่เราชนะก็ถือว่าโอเค
It probably just about edged it overall and deserved the result in the end.
นะ 4-3 defense ใช้ได้อยู่ครับผม นี่ไง เดี๋ยวเราไปดูการตัดเกรดฮะ ยาย่าตูเล่นี่ไง 7.5 อยู่นะ คือค่อนข้างที่จะเล่นดีนะครับ เล่นดี ต่ำสุดคือ 7.4 เนี่ย มีเตโอเอโรเดสเนี่ย ที่เหลือ 7.5 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็กุลิต MVP นะครับ 8.3 โมซาร่า 7.9 ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของHead to Head กันหน่อยแล้วกันนะครับ โอ เคครับ
It's Nottingham Forest facing Manchester City.
เรามาดู Head to Head กันบ้าง ครับ
Well, thanks, Derek, as always.
กับ ยายาตูเล่นะครับ
The scene is set, two good teams, a great playing surface, and a vibrant atmosphere.
นี่ครับตูเล่
It has all the ingredients for a really exciting game.
ไปแล้วครับ
And a goal!
เรียบร้อยครับผม
They start as they mean to continue.
ขึ้นนำไป ก่อนฮะ 1-0
They make the opening statement.
Well, here we can see again just how well Salah did to get the cross into such a good area. And it's a comfortable finish in the end, which is made to look so easy. It's a lovely goal.
Ballack. Now Casemiro. This is Salah. Ronaldo. Salah.
ไปแล้ว เน็ตเวียดเน็ตเวียด
Moving the ball forward with purpose.
โอ้ย
Keeper did his job to begin with.
บาเก้
Just the clearance that was needed.
ตูเล่ ใช้ได้นะ
Out of play, sitting through.
คีเขาแท็กเกิลดีเลยนะเมื่อกี้
Son.
นี่ครับตูเล่
Joao Cancelo. Now with Lucio. Ronaldo. This is Salah.
ไปแล้ว
Ginola. Well, a really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened. Mo Salah. A City free kick forthcoming.
อ่ะฟาว ครับ
Frimpong. Ronaldo.
ไปแล้วครับผม
Real chance. And a goal!
เรียบร้อยครับ
They're going to take some stopping now. Two in front here.
Well, you have to ask, where's the defending? The keeper is completely exposed, but he still had to finish it, and he did it really well. It's a good goal.
Moving forward effectively. But nothing comes of it. Good defending it was.
นะฮะ
Rodri.
ไป
A real opening now.
เรียบร้อยครับไป
And it's two for him today. A masterful performance.
3-0
The defenders unable to stop him.
อุ้ย รอดขาหรือเปล่าเนี่ย
Well, first of all, where's the defending? They're all over the place. But give him some credit. That's a good finish. Great composure.
Robbed of the ball, Mo Salah. And the whistle is sounded for half-time in this game.
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู กันต่อในครึ่งหลังดีกว่าครับ ก็ถือว่าตูเล่ตัดบอลดีนะ ตัดบอลดีนะครับ รู้สึกว่าเฮ้ย ให้ความรู้สึกดีกว่าโรดี้
The ball rolling again.
หรือว่าเป็นนักเตะใหม่ก็ไม่รู้นะอาจจะส่วนหนึ่งอาจจะ
In the first half, struggles of City were there for all to see.
นักเตะใหม่ละมั้ง
Can they put up a better fist of it in this half? Ronaldo.
ครับ
What a lovely strike! Lethal piece of finishing. Drilled home with true conviction. Tremendous goal. A lopsided contest. 4-0.
นะฮะ
David Ginola. And unable to keep possession.
<laughs> เฮ้ยกูเลย
Ronaldo. Lucio. Paolo Maldini. Joao Cancelo. Salah.
โอ
Really vital interception here.
้ โห ที่ละไม่ได้บอลเฉยเลย
David Ginola. Well, beaten easily here. And over the byline, goal kick coming up.
อื ม
Lucio. Ruud Gullit. Giving the ball to the opposition that time.
นะครับตูเล่ตูเล่นี่นะ ตูเล่ตูเล่นะ
Son.
ไม่ถึง เฮ้ยได้อยู่ โอ้ออกก่อน
Good challenge and a throw-in coming up. Salah. A really neat and drink to the keeper under the circumstances.
เงือบ ไปแล้ว
David Ginola. Just 10 minutes remaining here. Ronaldo. Ronaldo! Well, just a whisker wide of the post.
อ่ะ โอ้โห
Not a bad effort at all.
ไม่เข้าเฉย
Pavel Nedved. Son. Now Casemiro. Michael Ballack. Now Mo Salah. And taken away from Salah.
นะ เฮ้ยไม่ผ่าน
Ronaldo.
นี่ไงตูเล่ตูเร่ตูเร่อ้าวฟาวซะแล้ว
The referee has decided to give the free kick decision the way of City.
เข้าไหมเนี่ย เข้าไหมเนี่ยเฮ้ยเกือบ
Not the worst free kick in the world, but the goalkeeper equal to it.
เข้า
And there goes the final whistle.
โอเค ครับอ่ะ
And the home fans are going to be happy about this outcome.
เดี๋ยวเราไปสรุป วิเคราะห์กันดีกว่าครับในส่วนของยาย่าตู เล่ครับ
Well, Derek, they were the better team.
โอเคครับในส่วนของยาย่าตูเล่นะครับก็ให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยของดีนะจริงๆคือราคาอาจจะถูกนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของค่าพลังพี่ว่าโอเคนะอันนี้คือเทนแค่20 21นะครับ stat ก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับคือข้อดีของตูเล่นะที่คนนิยมใช้โดยเฉพาะสายแบบ Head to Head นะครับเขามี skill move 4ดาวเนี่ยเวลาที่จะใช้ skill เนี่ยมันไม่หลงนะครับถ้าแบบเรามีนักเตะ3ดาวเวลาที่เราใช้ skill อะไรเงี้ยบางทีมันออกไปแล้วมันไม่ใช่ lane change หรือว่าเปลี่ยนเลนอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้แบบเสียบอลได้นะครับแต่ถ้าเราเอา skill move 4ดาวให้เหมือนตั้งแต่ที่เราใช้ประจำอะไรพวกนี้มันก็จะเล่นได้ดีกว่ามันมีโอกาสที่จะไม่หลงในการใช้ skill ผิดนั่นเองครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ AI ก็ดีนะตัดบอลดีนะครับเมื่อกี้ที่เล่นๆไปก็ถือว่าเข้าบอลค่อนข้างดีครับ เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งครับแล้วก็ราคาณปัจจุบันก็ไม่ถือว่าแพงเท่าไหร่แล้วครับประมาณ90กว่าล้านนะครับ มันมีในแลกเปลี่ยนไงตัว97นี่นะครับถ้ายังไงก็ลองพิจารณาตัวเลขอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับนะเป็น CDM ที่ OVR สูงราคาไม่แพงเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย